ชัดทุกช่องครบทุกพื้นที่ด้วยการรับชมโทรทัศน์ผ่านดาวเทียมกับ InfoSat ที่จะเปลี่ยนการรับชมของคุณให้คมชัดขึ้นด้วยเครื่องรับสัญญาณ InfoSat รุ่น Simple Box สี่ เอช ดี ผู้นำเทคโนโลยีระบบ เอช ดี รายแรกของเมืองไทย ฟรีกว่า สองร้อย ช่องด้วยระบบ โอ ที เอ เมนูภาษาไทยใช้งานง่ายและรองรับการถ่ายทอดสดกีฬาจากช่องฟรีทีวี มั่นใจได้ในมาตรฐานอุตสาหกรรม เปลี่ยนชีวิตคุณให้คมชัดระดับ เอช ดี กับ InfoSat Simple Box สี่ เอช ดี
ปืนใครปืนมัน
รับให้ถูกต้องแล้วรับทางนี้
ปืนใครปืนมันเออ
ใครใช้ปืนกระบอกไหนเอาวางข้างหน้า
วางให้ตรงเออเออ เออถูกต้อง
ราม ราชบุรีอย่างที่ทราบกันนะครับว่า มีกลุ่มวัยรุ่น ใช้จักรยานยนต์ เป็นแก๊งเด็กแว้นเนี่ยนะครับก็ไล่ยิงกัน ได้ยิงต่อสู้กันแล้วก็หนีเข้าไปในร้าน ขายอาหารชื่อร้านเชษกุ้งย่าง ขณะนั้นก็มีกลุ่ม กลุ่ม ผู้เสียหายที่ถึงแก่ความตายครับก็ ภาพภาพก็ปรากฏตามนั้นนะครับ ได้จากวงจรปิด ก็นั่งรับประทานอาหารอยู่พอดี พวกนี้ก็ไล่ยิงกันเข้าไปกลุ่ม ตามยิงกันเข้าไปก็ไปถูก คุณ รัตนาพรสันตินภาเข้ม ต้องเข้าทำลายกลุ่มแก๊งนี้ให้หมดนะครับโดย มีเป้าหมายอยู่ ก็ต้องเข้าจับกลุ่มตรวจค้นเสียใจแทนครอบครัวของผู้เสียหายนะครับที่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่มานั่ง นั่งรับประทานอาหารอยู่แล้วก็ถูกไอ้กลุ่มพวกนี้ ไล่ยิงกันแล้วก็ไปโดน เขาตาย ก็ดูแล้วก็ยังไม่ค่อยสำนึกกันเท่าไหร่นะฮะ เดี๋ยวใครจะสามแปดได้ยิงหมดโม่เลยยิงหมดโม่เลย
คนนะคนคนโท
โดยเฉพาะอันนี้เป็นเป็นปืนร้ายแรงนี่ semi-automatic ใส่ได้
หารนี้ หารนะหารนี้
เนี่ยน่าจะมีเครื่องเก็บเสียงด้วยแต่เราไม่ได้มาไม่ได้เอามามอบให้
พลนะ หารพลนะ
วันก่อเหตุเอากระบอกนี้ไปด้วยใช่ไหม
ก็คาบเกียวไว้ ไอ้นี่กลุ่มนี้ใช้ยิงต่อสู้กัน
ครับพอพาน
มีมอเตอร์ไซค์พวกแบบนี้ไป
อ่าก็เนี่ยมันตัดสั้นมามันก็ซ่อนในเสื้อ
รอรอลิงฮะ มิ
พกซุกซ่อนได้ในเสื้อ
มิวิบูลย์ฮะนอนหนูสลิดนอเต่ายอยักษ์
นี่ยิง magazine ยาวนี่ยิงนี่ยิงกึ่งอัตโนมัตินะฮะปืนกระบอกนี้ไม่ใช่ปืนไทยประดิษฐ์นะนี่อาวุธร้ายแรง
ยอยักษ์การัน ครับวิบูลย์วิบูลย์รอลิงยอยักษ์การัน
อันตรายมากปืนนี่
ทาง
ผู้บัญชาการตำรวจภาคเจ็ด
ภาคเจ็ด จะมีมาตรการสั่งการลงไปยังท้องที่ต่างๆเรื่องปัญหา
อ่า อ่าผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ด
แก๊งวัยรุ่นป่วนเมืองแล้วใช้อาวุธร้ายแรง พวกนี้เนี่ยถ้าเกิดเจ้าที่ตำรวจ
ครับครับครับ
เข้าเข้าตรวจค้นจับกลุ่มเนี่ยถ้าเกิดมีปัญหาต่อสู้หรือว่าขัดขืนเนี่ย
อ่าทั้งหมดห้า หกหกคน ครับครับ
ทางภาคเจ็ด
อ่ามันมันแยกเป็นสองกลุ่ม
จะมีมาตรการยังไง
ไอ้เรื่องนี้เป็นเรื่องปกตินะฮะถ้าตำรวจเข้าจับกุมแล้วต่อสู้ก็
มันแยกเป็นสองกลุ่มก่อเหตุสองกลุ่ม
ก็ต้องใช้มาตรการเด็ดขาด
ครับถ้ามันมีกลุ่มแรกก่อเหตุก็เป็นกลุ่มซ้ำด้วย
อันนี้เป็นตามหลักกฎหมายอยู่แล้วถ้าไม่สู้เราก็ ไม่มีการใช้อาวุธต่อสู้ก็จับไปตามปกติ
ครับครับ
ครับช่วงหลังจะเห็นว่ากลุ่มวัยรุ่นหรือว่ากลุ่ม
ยังไม่ได้รายชื่อเลยครับ ครับครับเออเดี๋ยว
นักเที่ยวหรือว่าเป็นพวกแก๊งป่วนเมืองต่างๆมักจะไม่ค่อยกลัวตำรวจแล้ว
เดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวผมส่งให้ อ่าเพิ่งเพิ่งเพิ่งเริ่มครับ
ล่าสุดที่กรุงเทพ
ที่กรุงเทพครับ
ตำรวจตักเตือนก็ยิงตำรวจแล้ว
นะก็เป็นเป็นธรรมดาสภาพสังคมเรา นั้นก็ความเข้มงวดของตำรวจก็ต้องเพิ่มความระมัดระวัง เพิ่มความระมัดระวังความเด็ดขาด ก็ย้ำเตือนไปตลอดเวลาครับทุกครั้งที่มีการประชุมกันทางทางราชบุรีก็เพิ่งฝึกการใช้อาวุธไปเพิ่งเสร็จไปเมื่อวานมั้งครับเพิ่งเสร็จไปเมื่อวาน อันก็ ในในส่วนของภาคเจ็ดเนี่ยเราเชื่อมั่นนะครับว่าศักยภาพของตำรวจทั้งสายตรวจและก็ฝ่ายสืบสวนเนี่ย ไม่ไม่วิตกกับเรื่องพวกนี้นะครับแต่ก็ พอมันเกิดเหตุขึ้นแล้วเนี่ยคนลูกหลงมันก็ไปโดนคนที่ไม่รู้เรื่อง
แล้วสำหรับกลุ่มผู้ที่ถูกจับเนี่ยจะสำนึกไหมจะกล่าวถึงอะไรกับผู้ที่เขาเสียชีวิตและบาดเจ็บแล้วจะฝากไปถึงเพื่อนที่ยังหนีไหมว่าให้เข้ามอบตัวหรือยังไงหรือว่าเตรียมสู้ตำรวจอย่ายอมอะไรประมาณนี้ไหม อ่ะใครจะเป็นคนพูดได้
เล็กใหญ่เนี่ยพี่น้องฝาแฝด
เออ เออ แต่ยัง
สำนึกไหมสำนึก
รู้จักไหม
เล่นยาเปล่า
ไม่เล่นนะ
ไม่เล่นใช่ไหมแล้วยิงทำไมศักดิ์ศรีหรือไงหรือหมั่นไส้กัน ทำไมยิงกับไอ้คู่นี้
ก็ไม่ได้ไม่ได้ยิงเจตนาที่จะยิงผู้เสียชีวิตนะ
รู้แต่เรายิงกับไอ้คู่นี้ มีเรื่องกันมาก่อนว่า
ไม่มีเลย
ไม่มี
เจอ
เจอกันก็หมั่นไส้กันก็ควักปืนมายิงกัน
จะสำนึกและฝากอะไรไปถึงกับผู้ตายผู้เสียชีวิตไหมญาติเขา ขอโทษหรือจะอะไรยังไงไหม
เลยจะขอโทษครับ
ขอโทษไม่ได้แล้ว
แล้วเพื่อนๆเราอะที่ยังหนีอยู่จะบอกว่าไงดี
ก็อยากให้มอบตัวให้หมดทุกคนนะได้ไหม
กลุ่มหนึ่งกลุ่มที่สอง
ให้มอบโดยละม่อมหรือว่า ต้องมีสู้หน่อย
แต่ว่า ไอ้กลุ่มหนึ่งกลุ่มสองเนี่ยมันคู่อริกัน
โอเคให้มอบบาละม่อมนะ
จับทั้งกลุ่มจับทั้งสองกลุ่มเลย
ดูกันได้ไม่ว่านะ
<laughs> นายนายครับนายครับขอขอขอ
เนี่ยเพิ่งบวชเพิ่งสึกมาวันเดียวนะ
ขอโชว์ปืน ขอโชว์ปืนยาวอีกรอบ
เนี่ยถามถามเลยถามทิศดูดิเนี่ย
ไอทิพย์เอ้ย
บวชเรียนมาแล้วช่วยอะไรได้ไหมเนี่ยสึกมาก็เอาเลยวันแรกเลยนะ
วันนี้จับได้คู่แฝดนะครับไม่ผิดตัวแน่นะ
จับทั้งคู่นะ
ทั้งคู่ร่วมยิงทั้งคู่
ทั้งคู่จับทั้งคู่
ใช้ลูกซอง
ไอ้นี่หลาน
ไอ้นี่หลานนามสกุลเดียวกันหมดนะคำหยุ่นเนี่ยไม่อยากพูดนามสกุลคนอื่นก็เสียด้วยหนึ่งสองสามนุ่นพี่น้องกันหมดไอ้นี่หลานไอ้คู่นั้นฝาแฝด
อืม แล้วนี่คือ
ไอ้ไอ้นี่สึกมาวันเดียวใช้สามแปดเนี่ยปืนดีด้วยแพงด้วยเนี่ยโอ้
เอ๊ะปืนกระบอกนี้ของใครที่ที่นาย
ของใครเรามาใช่ไหม
ของใคร แล้วของใครของพวกที่หนีหรือว่าของใคร
เอ้า
ซื้อมาเท่าไหร่
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวขยายผลรู้ละยืมมา
ซื้อมาเท่าไหร่รู้ไหม
รู้เจ้าของละ
ฮะ ยืมมาแล้วรู้ไหมเขาซื้อมาเท่าไหร่
โอ้กำลังติดคุกแล้วยังเป็น
เราติดคุกมาเพิ่งออกมาใช่ไหม สามปี
คดีอะไร
จำหน่าย เราติดไหมเราบีบ
คุณคุณเอาเสื้อยืดตรงนี้ไหนมาใส่เนี่ย
แม็กมัน
เสื้อได้มายังไงเสื้อตัวเนี้ย
จริงๆแล้วแม็กของมันเนี่ยเป็นพลาสติก
นี่เสื้อพวกแก๊ง chopper เขาขี่กันนะ
อ๋อมีเสื้อนี่ครับ
อ่า
แก๊ง chopper ครับ
ครับเสียหมดเลยผมก็บิน chopper นะ
ในแก๊งเรากี่คนอ่ะ
แก๊ง
ไม่ตอนนี้ในกลุ่มเรามีกี่คน
ผมมีหัวหน้าแก๊งเป็นหัวหน้าแก๊งเป็น
ชอปเปอร์ครับ
ฮะ
ชอปเปอร์ครับ
กลุ่ม chopper อยู่บ้านเรื่องเหรอ เราของเราเหลือกี่คนในภาพมันตั้งเป็นสิบสิบคันเนี่ยยังเหลืออีกไหม
หัวหน้าแก๊งดีมากเลยมาขับรถเสียเลยนะ
ไอ้ที่ไปยิงอ่ะติดต่อกันนะให้มอบตัวให้หมดนะ
รู้จักหัวหน้าแก๊งเขาอ่ะ รู้จักหัวหน้าแก๊งเขา
ไม่ต้องให้เหนื่อย
อันนี้ไปที่งานครับไปที่งาน
เอาที่งานนะเอา ประจานได้ประจานต้องตัว
เสื้อสีม่วงนี่ชื่ออะไร
สลันครับ
ฮะ
สลัน
สลันไอ้นี่เยาวชน เป็นเด็ก เป็นหลานเป็นหลานของไอ้เล็กไอ้ใหญ่นี่
นี่สาม
ไอ้
นามสกุลเดียวกัน
เองชื่ออะไร
ธนวินเล็ก
เนี่ยเล็กเนี่ย
ตัวมันละ